ก็โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับ ตั้งค่าแบบอ่าให้แบบโทรศัพท์แรงขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ไม่ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับสำหรับมือถือแรมสี่ขึ้นแรมหกขึ้นแรมแปดขึ้นอะไรประมาณนี้ ถ้าแรมประมาณสี่ สาม ถ้าแรมสามเนี่ย อ่าเครื่องมันอาจจะแบบเล่นได้แบบไม่เต็มที่เพราะว่าแรมมันน้อยนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะ อ่ะ สำหรับใครที่แรมสูงสูงหรือว่าแรมสูงกว่าสี่นะครับ ให้กดที่วิธีการตั้งค่านะ แล้วก็อ่ากดตรง อ่า เกี่ยวกับโทรศัพท์นะ แล้วให้กดตรงหมายเลขมิวย้ำๆนะแต่ผมเปิดแล้วนะ มันก็จะได้อ่าตรงนี้นะเป็นโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะ อ่ะเห็นไหม ตัวเลือกผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ตรงนี้เลยนะครับ ให้กดเข้าไปนะ อ่ะ แล้วก็ยังไงต่อนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม ปรับตามผมเลย อ่า การแก้ไขจุดบกพร่อง ยู เอส บี นี่ครับ เปิดเลยเลยนะ อ่า แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะครับผม อ่า เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ ขนาดให้ปรับเป็นให้ปิดนะ ปรับเคลื่อนไหว มันจะเร็วขึ้นนะ ทำให้เครื่องเร็วขึ้นนะ อ่า แล้วก็มาปรับ ดี พี ไอ นะครับ ปรับเป็น อ่า เก้าร้อย ก็ได้นะ สำหรับใครที่เครื่องแรงนะ อ่ะ ปรับเป็น เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ อ่า อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็ นี่ไปโหลดแอปนี้มานะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมหาก่อน อ่ะ แอปนี้นะครับ จะอยู่ที่ Play Store นะ พิมพ์ พิมพ์ไปที่ Play Store นะ แอปนี้นะครับ พิมพ์บอกว่า แอป อ่า ปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ แอปนี้นะครับ ไปโหลดมานะ ทำให้เครื่องเราแบบเร็วแรงขึ้นนะ ไม่ค่อยแบบเครื่องร้อนเร็วนะ โอเค ให้กดเข้าไปครับผม อ่ะ ให้กดเข้าไปเลย แล้วก็กด อ่า ตรงนี้นะครับผม ตรง อ่า B O O S T อะไรประมาณนี้ก็กดเข้าไปนะ เพื่อให้มันแบบ อ่า เซฟข้อมูลนะครับ โอเค ก็รอสักครู่นะครับ แต่ผมกดได้แหละ แต่ว่าผมกดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะ อ่า ทำการประมวลผลให้เรานะครับ แบตเราก็จะลดช้าขึ้นนะครับ ทำให้เครื่องแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าแรง ก็จะมีโฆษณาขึ้น อ่า ปกติของเขานะ สำหรับใครที่แรมสามนะ แต่ว่าแนะนำนะ ให้ปรับการตั้งค่าในเกมเป็นแบบ อ่า แล้วก็กดตรงนี้นะผม แต่ผม อ่า ก็กดเปิดอะไรให้หมดนะ ยู แอล อะไรเนี่ยก็กดเปิดให้หมดนะ อ่า ที่มันขึ้นเนี่ย แล้วก็กดตรงบวก แล้วก็บวกเกมที่เราจะเล่นมานะ สมมติว่า บวกเกม Free Fire นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับจอ สิบหกต่อเก้า นะ คลิปมันเลยเป็นยาวๆนะทุกคนนะ หน้าจอเลยสัดส่วนไม่ค่อยเต็มจอเท่าไหร่นะครับ แล้วให้ทุกคนกดที่เข้าเกมนะ กดที่เข้าเกม ฟรีฟาย อันนี้ผมต้องได้มาพากย์ใหม่นะครับ คลิปมันไม่มีเสียงนะครับ ให้คุณกดเข้าเกม ฟรีฟาย ไปเลยนะครับ สำหรับใครที่แรมหนึ่งแรมสองผมจะมาสอนปรับนะครับ เล่นยังไงปรับให้ยังไงให้ลื่นนะครับ เราไม่ต้องบอกว่าใช้ไม่ได้จริงนะ เพราะว่าเครื่องคุณรับไหวไหม เครื่องคุณสเปคเท่าไหร่นะครับ มันแล้วแต่สเปคนะครับ อ่ะ ถ้าเครื่องแรมสี่ขึ้น แรมหกขึ้น แรมแปดขึ้นก็จะลื่นนะครับ ถ้าแรมสามเนี่ยก็ออกอาจจะมีอาการกระตุกบ้างตอนเครื่องร้อนนะครับ โอเค ก็กดเข้าไปที่เกม ฟรีฟาย กันเลยนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะดูเนาะ อ่ะ อย่างแรกครับผม การตั้งค่าครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนปรับสำหรับ อ่ะ แรมหนึ่งกับแรมสามนะครับ แรมหนึ่งถึงแรมสามก่อนนะครับ ให้กดไปตรง อ่า ราบลื่นนะผม ปรับราบลื่น ปรับอะไรให้มันหมดนะครับทุกคนเนาะ อ่ะ กดราบลื่น กดตามผมเลยนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับแรมหนึ่ง แรมสอง แรมสามนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่แรมหกนะครับ กดไปที่ตาม ปรับตามผมนะ แรมหก แรมสี่ แรมแปด กดตามผมเลยนะครับ อ่ะ แล้วผมจะลองเข้าเกมให้ดูสักหนึ่งตานะว่าเล่นมันเป็นยังไงนะครับ ก็กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ อ่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ นะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะ แต่ว่ายังไม่จบนะ ผมขอเล่นสักนิดก่อนนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะ